เจริญพรทุกท่านนะ ก็เห็นกระแสใช่ไหม กระแสภาพยนตร์เรื่องคังคุไบ หญิงแห่งนครโสเภณีของอินเดียใช่ไหม ซึ่งมีเค้าโครงมาจากเรื่องจริง ก็ทำให้ย้อนนึกไปถึง หญิงงามเมืองหรือว่าโสเภณี ในครั้งสมัยพุทธกาล มีมาในอรรถกถานะ เรื่องสิริมา นางสิริมาเนี่ยเป็นหญิงงามเมืองของนครโสเภณีนะ ในยุคสมัยพุทธกาลที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังทรงพระชนชีพอยู่นะ มีอยู่วันหนึ่งว่านางอุตราเนี่ย ก็คือเป็นคนรวยนั่นเอง เป็นคนรวยในเมือง คืออยากจะถือศีล อยากจะถวายภัตตาหารสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นเวลา 15 วัน ทีนี้ก็ เอ้ย นึกถึงสามีว่าสามีจะเหงา จึงไปจ้างนางสิริมานะ ไปจ้างนางสิริมาเนี่ยมาปรนนิบัติสามีตัวเอง ทีนี้พอนางสิริมาได้มาปรนนิบัติสามีตัวเองปั๊บ สิริมาก็มีความคิดในใจว่า ฉันเนี่ยเป็นภรรยาเศรษฐี โอ้ แค่ 15 วันเองนะ ความหลงทะนงในตัวมันเพิ่มมากขึ้น จึงเกิดเหตุว่า เอ้ย มีอยู่วันหนึ่ง เอาน้ำร้อนเนี่ย จะไปสาดนางอุตรา จะไปทำร้าย ก็จะทำให้เสียโฉมหรืออะไรประมาณนั้นน่ะนะ นางอุตราเนี่ยด้วยความที่ก็ในอรรถกถาบรรยายไว้ว่าบรรลุธรรมขั้นโสดาบันแล้วนะ คือละความโลภโกรธหลงได้แล้ว ก็ไม่มีความโกรธนางสิริมาเลย โอ้ แท้ แล้วลูกน้องใช่ไหม ก็คือคนใช้ในบ้านเนี่ย เห็นเจ้านายโดนทำร้าย จะไปทำร้ายนางสิริมาก็สั่งห้ามนะ ว่าสิริมาเป็นเพื่อนเรา ถ้าไม่มีนางเนี่ย เราคงไม่ได้ทำบุญ โอ้โห ใจนี่แบบใหญ่มาก ก็ไม่มีใครไปทำร้ายนางสิริมา สิริมาเมื่อเห็นดังนั้น ก็ด้วยความมีปัญญาอยู่บ้างนะ ก็คิดได้ว่า โอ้โห นางอุตราเนี่ย คงจะบรรลุธรรมขั้นใดขั้นหนึ่งแน่เลย เพราะว่าไม่โกรธเราเลย แล้วก็ไม่มีความตระหนี่ ไม่มีความแบบเกลียดชังหรืออะไรต่างๆ เนี่ย ก็คือแบบเป็นคนที่ดีมาก หลังจากนั้นก็ โอ้ ยอมแพ้ในคุณความดีนี่นะ เมื่อเวลาล่วงเลยผ่านมา ผ่านมาจนท้ายที่สุดนางสิริมาเนี่ย ก็คือเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาแล้ว โอ้โห ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าอะไรเป็นลำดับลำดับต่อมา จนแก่ชรา จนเป็นโรค จนป่วย ป่วยปั๊บก็ตายลงใช่ไหม พระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงยังไม่ให้เผานางนะ ให้เอาศพไปตั้งไว้ที่กลางเมือง แล้วก็ประกาศขายว่าเนี่ย ใครจะมาซื้อศพของนางสิริมา ตอนยังมีชีวิตเนี่ย โอ้โห ราคาที่จะได้อยู่กับนางเพียงวันเดียวคืนเดียวเนี่ย ราคาสูงมากเลยนะ ตอนนี้ตั้งราคาแค่เท่านี้ มีใครจะมารับศพนี้ไปอยู่บ้านไหม ถ้าเกิดเป็นสมัยปัจจุบันก็อาจจะมีพระบิดาใช่ไหม <laughs> มาขอรับไปอะไรเงี้ย อันนี้เราก็ไม่ว่าใครนะ เราก็ไม่โยงนะ ทีนี้ก็ราคาก็ลดลงมาเรื่อยๆนะ วันที่ 2 3 4 ก็ลดราคา ลดราคา ลดราคาลงมาจนวันที่ 7 เนี่ย ร่างกายก็เริ่มแบบ โอ้โห มัน 7 วันแล้วใช่ไหม ตากแดดตากลม เน่า เริ่มเน่า เริ่มแบบผุพัง เป็นน้ำเลือดน้ำหนอง ตาหลุดอะไรเงี้ย ถลน พระพุทธเจ้าพระองค์ก็ทรงใช้ร่างกายนางสิริมาเนี่ยสอนมหาชนว่า มนุษย์เราเนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ความงามก็เป็นเพียงรูปกายภายนอกใช่ไหม ฉะนั้นแล้วสิ่งที่ควรจะสั่งสมก็คือบุญกุศลคุณงามความดี แล้วก็การที่จะไปให้ถึงทางที่สุดก็คือบรรลุมรรคผลนิพพาน นางสิริมาเนี่ยเมื่อละจากอัตภาพมนุษย์ก็ไปเกิดเป็นเทพธิดาอยู่ในสวรรค์ด้วยบุญจากการที่พระพุทธเจ้าใช้ร่างกายเป็นสื่อนี้เอง ฉะนั้นแล้วเราทุกคนในยุคสมัยปัจจุบัน อย่ากลัวที่จะประพฤติปฏิบัติธรรม อย่ากลัวในการนั่งสมาธิว่ามันเมื่อย มันเหนื่อย มันต้องใช้เวลา เพราะว่านางสิริมาขนาดเป็นหญิงงามเมือง เป็นหญิงนครโสเภณีก็ยังบรรลุธรรมขั้นใดขั้นหนึ่งได้เนี่ย ฉะนั้นแล้วเราทุกคนยุคสมัยนี้ดีกว่าสมัยก่อนมาก เราก็ไม่ได้ไปทำบาปอะไรมากมายอย่างแบบ โอ้โห อนันตริยกรรมห้าอย่าง ฆ่าพ่อฆ่าแม่ ฆ่าพระอรหันต์ ทำสงฆ์แตกแยก หรือว่าทำให้พระพุทธเจ้าห้อเลือดอะไรเงี้ย ฉะนั้นแล้วก็มีกำลังกายกำลังใจที่เข้มแข็งในการสั่งสมบุญสร้างบารมี แล้วก็ทำให้ตัวเองบรรลุมรรคผลนิพพานได้ในที่สุดนะ เจริญสุขเจริญ